จังหวัดสตูลโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลเชิญเที่ยวงานวันจำปาดะ Food Festival สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตลาดหลักเขตไทยมาเลเซีย อำเภอควนโดนจังหวัดสตูลชมช็อป ชิม ชิมเมนูรสเลิศจากจำปาดะ ช็อป จำปาดะพันดังขวัญสตูล ชมมินิคอนเสิร์ตสามศิลปินดัง ยี่สิบห้า กรกฎาคมเดชอิสระ ยี่สิบหก กรกฎาคมแน็กราเช
ไฟมันร้อนไฟมันแรงไงใครเล่งก็ไม่ฟัง
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมกล้วยสแตม
เธอไม่ต้องแรงไรอะไรได้ไหมแค่เห็นอาการของเธอที่มัน
งานนี้เที่ยวฟรีชมฟรี งานวันจำปาดะ Food Festival สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตลาดหลักเขตไทยมาเลเซียอำเภอควนโดนจังหวัดสตูล